3 เมตรเหงียน ทิ บิชเตียนหรือจะสู้ 3 เมตรชัชชุอรโมกศรีได้ นัดชิงเหรียญทองที่ไทยพบกับเวียดนามนะคะ หลายคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอแมตช์นี้มาก เพื่อรอดูการแข่งขันว่าไทยจะป้องกันแชมป์เหรียญทองซีเกมเป็นเหรียญที่ 15 ได้ไหม ในการแข่งขันนะคะ มีลูกหนึ่งมันมาก เวียดนามตายราบคาบคาพื้นด้วยลูกตบชัชชุอรโมกศรีไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห กองเชียร์เวียดนามคือกระหน่ำ summer sale มากๆ โอ้กดดันสุดๆ
Vàng Việt Nam đang được cổ động rất lớn tại nhà thi đấu ở Quảng Ninh. Tiếp tục là một pha tấn công sau vạch 3 mét của Thanh Thúy. Đó là câu trả lời của Thái Lan. Đây là Bích Tuyền, hai cầu thủ ở hàng sau. 4 tình huống.
มือเซตเวียดนามจ่ายให้เหงียนเบอร์ 10 โอ้โหปิยนุชยังรับได้ จ่ายให้ชัชชุอรโมกศรีโอ้โห เวียดนามตายราบคาบคาพื้นไปเลยค่ะ ถือว่าเป็นลูกที่ดุเดือดสู้ฟันกันด้วยลูก 3 เมตรของชัชชุอรโมกศรีและเหงียน ทิ บิช ทูเยนหลายคนก็คงจะเห็นฟอร์มการเล่นของเวียดนามในนัดที่ไทยพบกับเวียดนามในรอบก่อนหน้านี้ได้แล้วนะคะ ก็ที่ไทยแพ้เซตให้เวียดนามไป 1 เซตทุกคนก็ลุ้นมากในนัดนี้ สุดท้ายแล้ว ไทยป้องกันแชมป์คว้าเหรียญทองมาให้คนไทยแฟนวอลเลย์บอลได้สำเร็จค่ะ ปรบมือปรบมือให้ทีมทัพสาวไทยหน่อยค่ะ ผลงานออกมาเป็นที่ประจักษ์สู่สายตาชาวโลก และสายตาแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องบอกว่าพอใจมากชื่นชมมาก และยังศรัทธากับทัพนักตบสาวไทยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยู่ค่ะ ใครได้ดูนัดชิงเหรียญทอง มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะในการเล่น สามารถคอมเมนต์มาคุยเล่าสู่กันฟังกันได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยใน VNL รายการต่อไปนะคะ